พื้นที่ภายในของตัวอาคารก็คือกล่องประจุพลังงานครับ ซึ่งอาคารในลักษณะนี้ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะเรียกว่าฮวงจุ้ยระบบปิดนะครับ และพลังงานที่ว่านี้ก็จะมาส่งผลต่อ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ วันนี้ผมจะมาอธิบายฮวงจุ้ยธุรกิจที่มีตัวอาคารในลักษณะฮวงจุ้ยระบบปิดในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุนะครับ จากที่ผมเคยอธิบายตัวอาคารในลักษณะฮวงจุ้ยระบบเปิดในคลิปก่อนหน้านี้ ที่เป็นตัวอาคารที่ไม่มีผนังกั้น และก็ไม่มีประตูหรือหน้าต่างสำหรับเก็บกักพลังงานนะครับ ส่วนตัวอาคารที่มีฮวงจุ้ยระบบปิด ก็จะเป็นตัวอาคารที่มีผนังกั้น และก็มีประตูหรือหน้าต่างสำหรับปิด ที่สามารถกักเก็บพลังงานไว้ภายในตัวอาคารได้สำหรับวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างวิธีการจัดฮวงจุ้ยของคลินิกเสริมความงาม Mediqueen Clinic สาขาพัทยาที่ผมเคยให้คำปรึกษาไปนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์ตัวอาคารของ Mediqueen Clinic ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับตัวอาคารที่มีฮวงจุ้ยระบบปิดก่อนนะครับ ตัวอาคารฮวงจุ้ยระบบปิดก็จะเป็นตัวอาคารที่มีฝาผนังทุกๆด้าน มีประตูหรือหน้าต่างที่สามารถปิดกักเก็บพลังงานได้ ซึ่งพลังงานที่ไหลเข้ามาก็จะเข้ามาทางประตูหรือหน้าต่าง ยกตัวอย่างเช่น ตัวอาคารของ Mediqueen Clinic ที่มีประตูด้านหน้าเป็นประตูบานสไลด์นะครับ ซึ่งเวลาเปิดประตูแล้ว อากาศหรือลมก็จะไหลเข้าสู่ตัวอาคารตามองศาของตัวอาคารเลยนะครับ อากาศหรือพลังงานที่ไหลเข้าไปก็จะกระจายตัวไปในส่วนต่างๆของตัวอาคาร ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายๆว่า พื้นที่ภายในของตัวอาคารก็คือกล่องประจุพลังงานครับ ซึ่งกล่องประจุพลังงานนี้เมื่อปิดประตูไว้ พลังงานที่ไหลเข้ามาก็จะถูกกักเก็บอยู่ภายในตัวอาคาร และจะมีค่าพลังงานแตกต่างกันไปในแต่ละองศาของตัวอาคารนะครับ ซึ่งอาคารในลักษณะนี้ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะเรียกว่าฮวงจุ้ยระบบปิดนะครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอากาศที่ไหลเข้ามาจะมีพลังงานได้ยังไง พลังงานที่ว่านี้ก็คือ ประจุไฟฟ้าที่อยู่ภายในอากาศและบนพื้นผิวของโลก ที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กโลกปล่อยพลังงานออกมา จนเกิดเป็นสนามแม่เหล็กที่กระจายตัวอยู่ในส่วนต่างๆของบนโลกใบนี้นะครับ และพลังงานที่ว่านี้ก็จะมาส่งผลต่อ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ อีกทั้งแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ และพลังในระบบสุริยะ ซึ่งจะมีผลต่อทุกๆสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ พลังงานที่ว่านี้ก็คือประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสที่อยู่ภายในอากาศ ที่ไหลเข้าสู่ตัวอาคารเนี่ยแหละครับ ซึ่งจะมีค่าพลังงานที่แตกต่างกันไปในแต่ละองศาของตัวอาคาร เพราะว่าเวลาอากาศไหลเข้าสู่ตัวอาคาร ก็จะทำมุมกับแกนองศาของแม่เหล็กโลก ซึ่งในทุกๆครั้งที่จะจัดฮวงจุ้ย ผมจะต้องวัดองศาของตัวอาคารทุกครั้ง เพื่อจะได้ทราบว่าพลังงานที่ไหลเข้าสู่ตัวอาคารหรือกล่องใบนั้น มีค่าพลังงานไปในทิศทางใดในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ซึ่งผมจะได้นำมาคำนวณในการปรับค่าพลังงาน หรือที่หลายๆท่านเรียกว่าปรับฮวงจุ้ยนั่นแหละครับ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ฮวงจุ้ย Mediqueen Clinic ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามห้าง Terminal Twenty One พัทยาเหนือกันนะครับ จากแผนที่ดาวเทียมเราจะเห็นได้ว่า ตัวอาคารของ Mediqueen Clinic จะตั้งรับกับถนนที่พุ่งตรงเข้าสู่ตัวอาคาร ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับร้านสเต็กลุงหยิก ที่ผมเคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าเมื่อรถวิ่งตรงเข้ามา ส่วนหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายไปทางด้านหน้าห้าง Terminal Twenty One อีกส่วนหนึ่งก็จะเลี้ยวขวา ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าตามหลักชัยภูมิเมื่อรถวิ่งตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวขวา ก็จะทำให้เกิดการชะลอตัวของรถ แล้วเกิดจุดรวมพลังงานขึ้นมา แต่ทีนี้จุดรวมพลังงานที่เกิดขึ้น กลับอยู่ห่างจากด้านหน้าของตัวอาคาร Mediqueen Clinic ซึ่งด้านหน้าของตัวอาคารก็จะมีที่จอดรถหรือลานพักพลังงานอยู่ด้านหน้าอาคาร แต่ว่าจุดรวมพลังงานที่เกิดขึ้นได้เลยจากด้านหน้าของตัวอาคารไปแล้วนะครับ จึงทำให้พลังงานที่รวมตัวกันณจุดนี้ไม่ได้ส่งผลที่ดีต่อตัวอาคาร Mediqueen Clinic นะครับ และท่านก็จะเห็นได้ว่าก่อนถึงตัวอาคาร หรือลานพักพลังงาน ก็จะมีต้นไม้บังกระแสพลังงาน ในลักษณะนี้นะครับ หรือในหลักความเป็นจริงก็คือขณะที่รถแล่นมาก็จะมีต้นไม้บังทิวทัศน์หรือบังวิว จึงทำให้ตัวอาคารไม่ได้โดดเด่นนะครับ ซึ่งที่ผมวิเคราะห์มาก็คือหลักชัยภูมิของที่ตั้งตัวอาคาร ท่านก็จะเห็นนะครับว่าตัวอาคารนี้ ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ไม่ได้ส่งผลดี เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มปรับฮวงจุ้ยของตัวอาคารนี้ ผมก็ได้วัดองศาของตัวอาคาร และนำค่าพลังงานต่างๆไปคำนวณ ซึ่งเมื่อเปิดประตูอากาศหรือพลังงานก็จะไหลเข้าไป ตามองศาของตัวอาคาร สมมติว่าผมวัดแล้วได้องศา A ซึ่งเป็นองศาที่มีค่าพลังงานที่ไม่ดีไหลเข้าสู่ตัวอาคารนะครับ ผมจึงได้คำนวณและได้ออกแบบซุ้มปรับองศาพลังงาน เพื่อบังคับให้พลังงานหรืออากาศมากระทบกับฉากที่ซ่อนอยู่เสาด้านใน อากาศหรือพลังงานที่ไหลมาปะทะกับฉากปรับองศา ก็จะทำให้องศาการไหลเข้าของอากาศเปลี่ยนแปลงไปในองศาที่ดี โดยผมสมมติว่าเป็นองศา B นะครับ อากาศก็จะไหลเข้าไปทุกครั้งเวลาเปิดประตู ซึ่งอากาศหรือพลังงานเหล่านั้นก็จะกระจายตัวไปในส่วนต่างๆของตัวอาคารนะครับ และเมื่อเราปรับองศาการไหลเข้าของอากาศที่นำพาพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคารได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องทำการแบ่ง พื้นที่ภายในให้เป็นทั้งหมด แปด ส่วนหรือ แปด ทิศทาง เพื่อที่เราจะได้คำนวณว่าหลังจากที่พลังงานที่ดีไหลเข้ามาแล้ว ในส่วนต่างๆที่อยู่ภายในอาคาร เพื่อสร้างวงจรพลังงานด้วยธาตุต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการปรับสมดุลพลังงานที่อยู่ภายในตัวอาคาร ให้มีค่าพลังงานที่ดีนะครับ หลังจากที่เราได้คำนวณค่าพลังงานและธาตุต่างๆ ที่จะต้องนำมาใช้ภายในตัวอาคาร เพื่อสร้างพลังงานที่ดีแล้ว อันดับต่อไปเราก็จะต้องสำรวจทั้งภายนอกและภายในตัวอาคาร ว่ามีของตกแต่งส่วนใดบ้างที่อยู่ในธาตุที่ต้องการในบริเวณนั้น หรือมีส่วนใดบ้างที่ไม่ต้องการนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้าของตัวอาคารมีการตกแต่งด้วยหญ้าเทียม ตลอดแนวด้านหน้านะครับ ซึ่งหญ้าเทียมในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่มีโทนสีเขียวก็จะคือธาตุไม้นะครับ สำหรับเรื่องหญ้าเทียมให้ท่านลองสังเกตด้วยนะครับ เพราะมีสถานเสริมความงาม ร้านเสริมสวยหรือคลินิกต่างๆ ชอบนำหญ้าเทียมมาตกแต่งบริเวณหน้าร้าน โดยหารู้ไหมว่าบางทีบริเวณหน้าร้านของท่านอาจจะไม่ต้องการธาตุไม้ที่เป็นโทนสีเขียวในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งท่านต้องสังเกตดูด้วยนะครับ ว่าหลังจากปูหญ้าเทียมไปแล้ว ส่งผลดีหรือผลร้ายต่อธุรกิจของท่านนะครับสำหรับตัวอาคารนี้ที่เราปรับองศาพลังงานให้เป็นองศา B แล้ว หลังจากที่ผมได้คำนวณแล้วบริเวณด้านหน้าของตัวอาคารที่อยู่ในช่องประตู เป็นโซนที่ต้องการธาตุไฟนะครับ ผมจึงได้ให้ ทางคลินิกได้เอาหญ้าเทียมในส่วนนี้ออก และให้ทาบันไดให้เป็นโทนสีม่วง และให้ปูพรมสีแดงที่อยู่ในโทนสีของธาตุไฟนะครับ และเมื่อเข้ามาสำรวจภายในตัวอาคาร ก็จะเห็นกระจกเงาบานใหญ่อยู่ภายในนะครับ ซึ่งกระจกเงาสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะนับว่าเป็นธาตุทองนะครับ และเมื่อเราปรับค่าพลังงานเป็นองศา B แล้ว สมมติว่าบริเวณนั้นต้องการธาตุไม้ แต่ไม่ได้ต้องการธาตุทอง ผมจึงให้คำแนะนำว่าในบริเวณที่เป็นกระจก อาจจะนำสติกเกอร์ที่เป็นฝ้ามาติดไว้ เพื่อลดพลังงานของธาตุทองลง และตกแต่งโซนบริเวณนั้นให้เป็นธาตุไม้นะครับ ซึ่งในบริเวณนี้ทางคลินิกได้นำกระดาษสีเขียว มาติดไว้ที่กระจกเงา เพื่อปรับบริเวณนี้จากธาตุทองให้กลายเป็นธาตุไม้นะครับ แล้วเราก็จะต้องสำรวจและไล่ปรับในโซนต่างๆ ให้มีค่าพลังงานสอดคล้องกับองศาที่เราคำนวณไว้นะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าในการปรับฮวงจุ้ยก็คือ การปรับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งให้มีค่าพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยง และมีวงจรพลังงานที่สอดคล้องกับองศาการไหลเข้าของอากาศ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ฮวงจุ้ยธุรกิจของท่านมีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงอย่างสมดุลแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านได้เรียนรู้เรื่องการปรับองศาพลังงานที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด ไปแล้ว ทีนี้ท่านมาดูนะครับว่าความแตกต่างของ องศาของตัวอาคาร ที่อยู่บนถนนเส้นเดียวกัน โดยอาคารหลังนี้หันไปในทางทิศใต้ทั้งคู่ ซึ่งทิศใต้ก็มีทั้งหมด สี่สิบห้า องศา ยกตัวอย่างเช่น ค่าพลังงานที่ไหลเข้าองศาของตัวอาคาร A กับองศาของตัวอาคาร B ก็จะมีค่าพลังงานที่แตกต่างกันไปแล้วนะครับ ในสิ่งที่ผมนำเสนอมา ผมอยากให้ท่านได้เห็นความแตกต่างระหว่างตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด กับตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิด ซึ่งหลายๆท่านมักจะนำฮวงจุ้ยระบบเปิด หรือนำธาตุที่อยู่ประจำทิศต่างๆ มาใช้กับตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด สำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะไม่สามารถนำธาตุที่อยู่ประจำทิศต่างๆ มาใช้กับตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิดได้นะครับ เพราะว่า พลังงานที่อยู่ภายในตัวอาคารจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละองศาการไหลเข้าของอากาศหรือพลังงานครับ ที่ผมได้อธิบายว่าทำไมไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ สมมุติว่าวันนี้ตอน สิบโมงเช้าบริเวณทิศตะวันออก ให้ทำการกระตุ้นโชคตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า โดยวิธีการทำให้บริเวณทิศนั้นมีแรงกระทบกระเทือนเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีบางท่านทำแล้วส่งผลที่ดี และก็มีหลายๆท่านที่ทำแล้วไม่ได้ส่งผลใดๆเกิดขึ้นครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวอาคารที่ทำการกระตุ้นโชคในทิศตะวันออกเวลา สิบโมงเช้าแล้วเกิดผลที่ดี อาจจะเป็นช่วงที่บริเวณนั้นต้องการให้มีการเคลื่อนไหวอยู่พอดีครับ และตัวอาคารที่ทำแล้วไม่เกิดผลใดๆ อาจจะเป็นเพราะว่าองศาของตัวอาคารและค่าพลังงานที่ไหลเข้าขององศาอาคารนั้น อาจจะไม่ได้ต้องการให้เกิดความเคลื่อนไหวบริเวณนั้น จึงไม่ได้ส่งผลใดๆ จึงทำให้ฤกษ์กระตุ้นโชคที่เป็นฤกษ์ประจำทิศ ไม่สามารถนำมาใช้กับฮวงจุ้ยตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิดในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุได้นะครับ หรือเรื่องทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปี ที่หลายๆท่านจะได้อ่านหรือได้ยินข้อมูล ในทุกๆปีจนเกิดความวิตกกังวลนะครับ สมมติว่าทิศอสูรปีนี้อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะเป็นทิศที่ห้ามเกิดการกระทบกระเทือนทิศ ห้ามขุดเจาะ ห้ามปลูกต้นไม้ และก็ห้ามต่อเติมตัวอาคารในทิศนั้น จนมีหลายๆท่านที่ต้องรอให้ทิศอสูรผ่านไปปีหน้าก่อน จึงจะสามารถต่อเติมตัวอาคารในทิศนั้นได้นะครับ จากรูปถ่ายดาวเทียมถนนสุขุมวิทที่ผมยกตัวอย่างมา ซึ่งจะมีตัวอาคารหรือธุรกิจที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พอดี ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าบนถนนสุขุมวิทก็จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตลอดสายนะครับ ในขณะที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือน ดังนั้นถ้าหากทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปี จะส่งผลร้ายต่อตัวอาคารที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตัวอาคารบ้านหรือธุรกิจที่อยู่ริมถนนและหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะต้องได้รับผลร้ายจากทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปีไปในทุกๆหลังนะครับ แต่ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุตัวอาคารที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะมีทั้งหมดอีก สี่สิบห้า องศา ซึ่งจะมีค่าพลังงานที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมตัวอาคารที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อตัวอาคารทุกๆหลังที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ จากข้อมูลที่ผมนำมาอธิบายให้ท่านฟัง หวังว่าท่านคงจะคลายวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องทิศอสูรไปได้นะครับ จากตัวอย่างเรื่องฤกษ์กระตุ้นโชค และทิศอสูรที่ผมยกตัวอย่างมา เพื่อเปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นว่าฮวงจุ้ยระบบปิดและฮวงจุ้ยระบบเปิด มีวิธีการจัดฮวงจุ้ยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ สำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้าของธุรกิจ เพื่อมาคำนวณหาทิศทางการหันหรือหาค่าพลังงานนะครับ เพราะว่าการจัดฮวงจุ้ยก็คือการปรับพลังงานของสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ให้มีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคาร ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดในปีไหนหรือเดือนอะไร ผู้ที่ได้มาอาศัยหรือมาทำธุรกิจในสถานที่แห่งนั้น ก็จะต้องส่งผลดีต่อทุกๆคนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ ฮวงจุ้ยของ ที่อยู่อาศัย ของเจ้าของธุรกิจ โดยเฉพาะห้องนอนนะครับ จากที่ผมได้อธิบายไปในตอนแรก เรื่องหลักพลังงาน หรือประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสที่อยู่ภายในอากาศ ที่มีผลต่อ ดี เอ็น เอ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ถ้าห้องนอนของท่านมีประจุไฟฟ้า หรือพลังงานที่ไหลเข้ามาในองศาที่ดี เวลาท่านเข้าไปอยู่ภายในห้องนอนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง ท่านนอนตำแหน่งเดิม หันศีรษะไปทางเดิม รับพลังงานที่ดี ก็จะส่งผลที่ดีต่อธุรกิจของท่านนะครับ แต่ถ้าหากว่าห้องนอนของท่านเป็นห้องนอนที่มีพลังงานที่ไม่ดีมาประจุอยู่ ก็จะส่งผลไม่ดีกับท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารของท่านมียอดขายที่ดี เพราะว่าฮวงจุ้ยร้านอาหารของท่านเป็นฮวงจุ้ยที่ถูกหลักพลังงาน แต่พอกลับมาที่บ้านของท่านที่มีพลังงานที่ไม่ดีประจุอยู่ ก็อาจจะส่งผลให้ตัวของท่านหรือสมาชิกที่อยู่ภายในบ้านมีแต่เรื่องเจ็บป่วย หรือว่าท่านอาจจะหาเงินได้เยอะจากการทำธุรกิจ แต่ปรากฏว่ากลับเก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องต้องเสียเงินอยู่เป็นประจำ จึงทำให้ฮวงจุ้ยธุรกิจและฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย มีผลเกี่ยวโยงกันในลักษณะนี้ครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่ท่านได้ศึกษาข้อมูลหรือได้เห็นข้อมูลต่างๆ ที่ทำให้จิตท่านทุกข์ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องปีชง เรื่องทิศร้าย เรื่องทิศอสูร ก็จะทำให้จิตของท่านตก เมื่อจิตเราตกก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเรานะครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ศึกษาข้อมูลหรือได้อ่านข้อมูลต่างๆ ให้ท่านใช้หลักเหตุและหลักผลในการคิดและตรึกตรอง สิ่งใดที่ได้ศึกษาหรือได้อ่านแล้วทุกข์ก็ให้ท่านวางลง ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ และสิ่งสำคัญที่ทำให้ Mediqueen Clinic มีความเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจ เนื่องจากเจ้าของธุรกิจมีความใส่ใจในรายละเอียดของลูกค้า มีการบริการที่ดี ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีการจัดโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า และเจ้าของธุรกิจหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาและปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ จึงทำให้เกิดสภาวะจิตที่ดี จึงดึงดูดสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาสู่ธุรกิจด้วยครับ จากที่ผมอธิบายมาข้างต้น ทั้งในเรื่องชัยภูมิที่เป็นรองของ Mediqueen Clinic ที่มีต้นไม้บดบังพลังงาน และจุดรวมพลังงานก็ได้อยู่เลยจากลานพักพลังงานด้านหน้าอาคารไปแล้ว และผมได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ในตัวอาคารที่มีลักษณะฮวงจุ้ยระบบปิด ถ้าเราสามารถนำพาพลังงานที่ดีเข้าไปหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคาร และสร้างวงจรพลังงานที่ถูกหลักได้แล้ว ต่อให้มีชัยภูมิที่ไม่เอื้ออำนวย ก็สามารถทำให้สถานที่นั้นมีความเจริญขึ้นได้ครับ เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะมองหาวิธีการในการดึงกระแสหรือพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคาร ในส่วนที่ไม่ดีตัวอย่างเช่น มุมแหลมต่างๆที่พุ่งตรงเข้าสู่อาคาร เสาไฟฟ้า ฝาท่อที่อยู่ด้านหน้าอาคาร แม้กระทั่งชั้นวางรองเท้าที่อยู่ด้านหน้าตัวอาคาร ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุนะครับ ก็ขอให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ดีกว่ามานั่งทุกข์กับข้อมูลต่างๆที่ทำให้จิตตกนะครับ